ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำพื้นฐานในการ training ของเกม Rucoy Online นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะ บอกให้ท่านผู้ชมได้รู้ก่อนนะครับว่าการ training เนี่ย มันคือการเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเรานะครับทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้น ส่วนอาวุธและชุดเกราะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัว boost ทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับ ที่ผมพูดไปมันอาจจะ หลอนๆบ้างนะครับ เพราะว่าผมอัดแบบด้นสดเลย ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัย การ training เนี่ย สมมุติว่าเรา training ไปนะครับ เราจะต้องสร้างความเสียหายให้ได้อย่างน้อย 1 หน่วยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมสร้างความเสียหายไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผมสร้างความเสียหายไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไป 10 ครั้งนะครับ ต่อให้ผมสร้างความเสียหายไม่ได้เลย ผมก็จะยังคงได้รับ EXP นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะนับให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย ซึ่ง 10 ครั้งหลังจากนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะสร้างความเสียหายไม่ได้ ผมก็จะได้รับ EXP นะครับ แต่ว่า ถ้าหากการโจมตีครั้งที่ 11 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราสร้างความเสียหายไม่ได้ เราก็จะไม่ได้รับ EXP เลยนะครับ ทั้ง EXP Skill แล้วก็ EXP พลังป้องกันของเรานะครับ เข้าใจหรือเปล่า ผมก็ว่าผมอธิบายได้ ง่ายอยู่นะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสร้างความเสียหายได้ต่อเนื่องนะครับ แบบนี้เนี่ย เดี๋ยว หามอน มอนอันนี้ก็แล้วกัน โจมตี รอมันสร้างความเสียหายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับว่ามันนับ EXP ยังไงนะครับ 1 2 1 2อ้าวแม่งมั่วร้อนละ เอาเป็นว่าหลังจากที่เราสร้างความเสียหายได้นะครับ 10 ครั้งหลังจากนั้นแม้ว่าเราจะสร้างความเสียหายไม่ได้เลย เราก็จะยังได้รับ EXP นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราโจมตีไม่ถึง 10 ครั้งเนี่ย แล้วเราสร้างความเสียหายได้ ระบบมันก็จะเริ่มนับใหม่ วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีสิ้นสุด นี่คือการ train นะครับ ส่วนการ train เนี่ยเราจะใช้ดาบหรืออาวุธอันไหนก็ได้นะ ใช้อันไหนก็ได้ คือหลักการมันก็แค่ขอให้เรา train ได้นานๆนะครับ ความจริงแล้วระบบการ train เนี่ยมันเรียบง่ายแล้วก็ง่ายดายมากนะครับ แต่ผมอธิบายไม่ค่อยเป็นเท่านั้นเอง ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ